ผมเขยอีสานใต้ครับ ครับมื้อนี้ผมมาหาพ่อนันครับ สำหรับพ่อนันเนาะครับ ในงวดที่ผ่านมาพ่อนันก็ให้แนวทางมาก็คือเลข94ตรงๆเลยครับที่พ่อนันเพิ่นตีตัวเลขให้ครับที่ฝันว่า ไปเผาพระครับ ไปเผาพระภิกษุเนาะครับแล้วก็มีเณรนั่งอยู่บนโลงครับโลงก็เป็น4เนาะครับแล้วก็พ่อนันตีให้ พระก็เป็น9ครับก็94ครับ แต่ก็มีท่านผู้ชมเพิ่นตีให้เพราะนั่นคือกันเด้ครับก็คือ194กับมีครับที่ท่านผู้ชมหลายๆท่านเพิ่นตีให้ครับก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างครับสำหรับเลขของพ่อนั่นในงวดที่ผ่านมาเนาะครับ สำหรับมื้อนี้พ่อนั่นเพิ่นก็ฝันแล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังแนวทางของพ่อนั่นนำกันครับท่านผู้ชมครับ ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ
ครับ ผมมาหาพ่อเกือบกลับบ้านเลยนะครับนี่
ครับ
ครับ
ก็รับ
มาหารอบแรกแม่บอกว่าพ่อไปบ้านน้าตาวบ่พ่อ
ธุระ ธุระในตาว
อ๋อ ก็เลยกลับไปแล้วที่แรกครับ ก็เลยลองมาใหม่ครับเผื่อมันอย่างมันเสียเวลานะครับ พอกลับมาพอดีเนาะ
กลับมาพอดีมาพอพอดี
ครับ ครับไปธุระอิหยังพอบ้านน้าเต่า
ไปธุระเซียวสั่งไปเว้าเรื่องเงินหนึ่งเท่าเวลา
ครับ
เรื่องธุระจำเป็นเล็กๆน้อยๆ
อืมครับครับ
เซียวเพื่อนฝูงกันอยู่รุนแล้วบ่เคยเห็นหน้ากันก็ไปหามาสู่กัน
ครับ โอ้ฝันพ่อฝันแม่นเนาะพ่อ
จักสิว่าแม่นบ่แม่นแล้วเนาะก็ซอยกันตีซอยกันเอา
ครับ
จักสิจะได้
ที่พ่อตีให้94เนาะ ครับ
94งวดว่าหั่นน่ะ94กับ89กับ40
ครับ
เออ
แล้วก็ฝันของ แฟนของพ่อนั่นเนาะที่ฝันว่าจระเข้
อืม
ไล่สี่โตวแล้วก็แม่เพิ่นก็จับจระเข้ยกขึ้นสองมือ
อ่า
ครับ มีท่านผู้ชมเพิ่นเม่นไปเพิ่นตีให้นะพ่อ
อ่า
594เลยนะเพราะว่าเพิ่นว่า จระเข้ก็สี่โตวเนาะที่วิ่งไล่นะครับแล้วจับมือสองมือก็ห้า
อ่า อ่า
จับตรงข้อมันก็เก่าเพิ่นว่า
อ่า594ถึงวัด
ครับถึงสามตัวเลยเพิ่นว่าเขาตีให้
นั่นบ่เห็นบ่ล่ะ นั่นเห็นบ่ว่า
ครับแต่เฮาตีผิดสำหรับความฝันของไอ้แฟนของพ่อนะ
มัน บางคนมันก็ตีบ่แม่นเพราะว่ามันตีบ่เป็นตัวเลขมาแต่ใดก็ให้ท่านผู้ชมนี่ซอยตีซอยแปลกันเอา
ครับ ครับครับ
เพราะว่าความฝันความหยังมาเนี่ยเฮาฝันจังซี่ไปจังซี่
เขาอาจจะตีผิดเนาะพ่อเนาะ
บางคนก็ว่าจับก็เจ็ดบางคนว่าจับก็หามือก็หาเนาะมันก็
ครับ
ต่างคนต่างไปเนาะ
แม่นแม่น
เออ
แล้ว พ่อได้โชว์นำเขาบ่นี่ฟันตะของ
ได้อยู่บ่หลาย
ครับ
ได้25 บาท
โอ้ก็ยังดีนะพ่อเนาะ
<laughs> กันไว้
ครับครับ
กันไว้
ก็ถือว่ามีโชคอยู่เนาะพ่อเนาะ
มีโชคอยู่เขาแล้วเขาแล้ว
ครับ
<laughs>
เข้าแต่มืออื่น
เขาแล้วบ่ว่าบ่จาดอกซอยพี่น้ากันเอาเขาแล้วละ
ครับ แล้ว พ่อฝันต่องวดแล้วบ่ครับนี่ครับ
ฝันแล้ว
ครับเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังหน่อยครับพ่อ
ก็ฝันเรื่องเก่าๆล่ะฝันว่าได้ขี่รถซาเล้งคันนี้ลงน้ำ
ครับ
ขี่ลงน้ำมันบ่ได้ขึ้นเนินนะมันสิลงไหน
ครับ
มันสิลงน้ำไปมองหันมันจะเขาสิจกสาสี่เหลี่ยม
ครับ
ตอนแล่นไปปุ๊บตอนเขาจกทางไม้นั่นสิแล่นไปหาทางลัดเขาทางไม้นั่นมันไปบ่ได้
ครับ
ก็เลยถอยกลับคืน
อืม
หรือดึงถอยกลับคืนก็แล่นมาฮอดสี่แยก อ้าวมันไปทางไหนสี่แยกได้มันคือการแท้งอยู่ในป่ายางเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าเอ๊ะมันจะไปยังไงเนาะมัน เลขตัวนี้มันอันมาตลอดเลยแต่มันบ่ทันออก
แม่น
มันอันมาตลอดมันทันออก
ครับ
เลข8558นี่
เลขอ๋อทะเบียนรถคันที่พ่อเว้าสู่ฟังน่ะเนาะ
นั่นละ
แม่น
มันบ่ทันออก
ที่ฝันเห็น
ไม่แน่ได้นะลง
อืม
บางทีลงมันก็
ขัดออกมันออก
แบบห้า
ขัดออกออกทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
แต่ว่า เป็นสาสี่เหลี่ยมสาอะไรเทเขาเทคอนกรีตล้อมเลย
ครับ
มันแล่นไปปุ๊บมันแล่นขาไปยังดีเลยที่ขาไปตัดทางเขาตัดไม่นะ มันไปบ่ได้
อืม
84
ก็เลยถอยไปถอยไปไหนผู้เดียวมีผู้หนึงมันดึงถอยถอยอีกเลย
ครับ
บ่ได้แล่นคือเรื่องตัวนี้แล่นลงน้ำเพียงหัวเข่ามันแล่นพาสบายเลยไปจากไปทางหูหลัง
ครับ
อันนี้ตัวนี้ เพราะว่า มันอาจจะย้อนหลังก็ได้หรือจะได้ก็ได้
มันอาจสิมางวดนี้ก็ได้
ย้อนหลังก็ได้
ครับ
ว่าพ่อฝันเห็นหลายเที่ยแล้วเนาะ
หลายเทื่อแล้ว
ครับ
แต่คันมันออกออกทั้งบนทั้งหลังเลย
ครับ
มันสิกลับ
นี่ละตัวสำคัญมันตัวนี้
ครับ
เพราะว่ามันแล่นไปเนี่ยมันแล่นไปแบบสบายหญ้าเต็มรถเลย
ครับ
ไปสบายไปหอดไปขามทางมันมีก้อนนี้ก้อนหนึ่งหมองทางเขาจงไม้
ครับ
ไปบ่ได้เลยถอยหลัง
ถอยหลัง
ถอยผู้เดียวก็ถอยบ่ได้มีผู้หนึงมาซอยถอย
อืม
ถอยกลับมา
ครับ
หันหัวกลับมาหมองเก่าไปหอดที่แยกมันบ่ได้ว่าที่แยก
แปลว่าเลขตัวที่มันสิมาอีก
มาจะได้ต้องมา
ไอ้เลขทะเบียนยังไงพ่อ
ทะเบียน385
385เนาะคันที่พ่อขับไปนี่
ถ้าขี่ลงนั่นมันก็ต้องลง
นี่ละ ขี่ลงน้ำเลย
ครับ
ต้องพิจารณาให้ดีเพราะว่างวดหันเขาฝันมา
ครับ
ผู้ลูกเขาฝันเห็นว่า84เด้อ
ครับ
ผู้ชายฝัน84พอแล้วว่าป้ากัน8นี่ผู้ชายฝันมันคือขึ้นแต้มหนึ่งเก่า มันก็ลีเก่าสี่คือเขาบอก
ครับครับแม่น
เออ
ก็คือความฝันพ่อนี่พ่อคิดว่าน่าสิมาทะเบียนรถคือ835
835
แล้วมีโตที่ว่ากันไว้เพิ่มเติมบ่พ่อ
5 385
385
อ๋อ 385
385
แต่ว่าสื่อกันคือเรือ8338 5885เท่านี้แหละ
อ๋อคือตัดเอา
เออ
ตัดเอา
ครับ
ครับ385มันก็อยู่ในตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะพ่อ
คันคู่นี้ออกมันจะออกทั้งบนทั้งหลัง
แม่น
อืม
มันจะเป็นแบบนั้น
เพราะว่า พ่อเคยฝันเห็น
เคยฝันเห็น
ก็เคยออก ทั้งบนทั้งล่าง
ขันห้าปล่อยปุ๊บ มันจะย้อนหลังทันที
อืมครับครับ
คือว่าห้าปล่อยปุ๊บนี่ ขันห้าตามมันไปงวดสองงวดมันบอก ขันห้าฝันเห็นปุ๊บขันห้าปล่อยปุ๊บ
มันเฮาบ่ซื้อนี่มันมาทันที
มาทันทีเลย
โอ้ครับครับ
ทั้งบนทั้งล่างล่ะขันมาเลย
ครับ อันนี้ก็ฝันเมื่อคืนนี่บ่พ่อนี่หลังจากเลขออก
ฝันคืนว่าน เลขออกมือนึงก็ฝันต่อเลยคืองวดของหันเนี่ยมั้
ครับ
ฝันนี่มันฝันยากฝันโดนแล้วนอกจากนั้นมากก็บ่ฝันอีกเลย
แต่พ่อนั่นเคยบอกผมว่าเวลาฝันลักษณะแบบนี้มันสิแม่นเนาะ
มันสิแม่นมันจะออก
ครับเพราะว่าฝันต่องวดนี่เนาะที่พ่อบอกผม
เรา อยากแต่เวลาเขาฝันเขาลืมบัดนี้เวลาเขาไป สิไปซื้อไปยังไง อยากเขาลืมตัวที่เขาฝันนะ
ครับ
มันโดนโพด
แม่น
เพราะว่าฝันโดนนี่ขันฝันยังไงมันเป๊ะๆเลย
ครับครับ
นี่เราต้อง
กะหางเดียวเนาะพ่อเนาะ
ทางเดียว
ครับ385ครับท่านผู้ชมครับพ่อนั่นบอกว่าอย่าลืมตัดน้ำแน่ครับอาจจะเป็น38 35จังซี่เนาะพ่อเนาะแล้วก็กลับไปกลับมา
เออ
นี่ละ
ครับ
ตัวเอง
งวดของวันที่16สิงหาคม65ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ แต่สำหรับถ้าพ่อนั่นฝันอีกในโค้งสุดท้ายเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวผมสิมาตามให้อีกครับท่านผู้ชมครับ
โค้งสุดท้ายของหันนั้นเขยอีสานว่าสิมาบ่มาก็ดีแล้วมาบ่ฝัน <laughs> ก็บ่ฝันบ่ฝันก็สิเน้นตัวเก่า
ครับ
บ่ว่างั้นเด้
ก็คือเก่า 94เมื่อกี้เนาะพ่อเนาะ
โอ้ยก็
เออ
มันใจว่า9449นี่มันบอก
ครับ
โอ้ย
แต่ก็ถือว่าเขาสุดยอดเนาะพ่อเนาะ แต่พอว่าถ้าคันเลขเขามันสิเข้ามาตลอด
เขาคันได้เขาเราคันเขาจับจุดถือมีคนซอยแก้ปัญหานี่ความฝันนี่
ครับ
บ่ผิด
อืม
อาจจะถืออาจจะแม่น
ครับ
เพราะว่าพ่อกับบ่แม่นคนเก่งเรื่องที่ทำนายฝันเรื่องหยัง
ตีเลข ครับ
ตีบ่ค่อยเก่งนะ
ไอ้แต่ความฝันของพ่อเมื่อกี้นี่เฮาบ่ได้ตีเลขได้เลยเนาะพ่อ
บ่ได้ที่เลข
ก็คือว่าเลขนี่เฮาได้จากทะเบียนรถเลย
นี่ทะเบียนรถทะเบียนรถ
ทะเบียนรถ
ครับแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สิตีตัวเลขให้ก็เม่นมาบอกนำแน่เนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ แต่เบื้องต้นพ่อนั่นว่ามักเลข358เอ้ย385นี่เนาะพ่อเนาะ
385
ครับ
385กับ3885
ครับ ก็ประมาณนี้เนาะพ่อเนาะ
ตัดไปตัดมาแล้วตัวนี้ละถ้ามันออกมันออกทั้งคู่
ครับ ครับครับเพราะว่าขอบคุณพ่อนั่นหลายๆครับผมครับ
ขอบคุณครับขอให้มีสุขมีลาภเด้อพี่น้องทุกคน ให้ถึงเลขถึงเบอร์กับมันทำบอกทำบุญ ทำกุศลหลายๆบ่ต้องห่วงพ่อดอกพ่ออยู่ดีมีแห้งแข็งแรง
ครับ
ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งหรือเพื่อนผมทุกคนทุกคนก็ ให้มีโชคมีลาภเด้อสาธุ
สาธุครับพ่อ ขั้นนี้เนาะพ่อเนาะ
ถอยกลับแม่น เออถอยเอานี่
โอ้385
เออ
อันคู่งวดนี่ว่ะบ่ทันออก
ถอยถอย
ครับ
ถอย
แต่ว่าคันออกออกทั้งบนทั้งหลังไหม
ออก
ครับ
ขึ้นเทิง
55583ถอยกลับ
385เนาะพ่อ
แม่น
รถคันนี้ที่ว่าขับ
เออ
ลงน้ำลุยน้ำลงไป
ลงน้ำลงไป
เออ
ครับ
ไปพ่อสาแล้วก็ไปบ่ได้ก็ถอยขึ้น
ถอยขึ้นกลับขึ้นก็
อืม
583กลับขึ้นก็83
583นั่นเนาะ
เออ
ก็กลับไปกลับมาล่ะพ่อเนาะอยู่ในนี้ล่ะ
แค่นั้นจ้ะ
ครับ
แค่นั้นตัว